สวัสดีค่ะ JK โนพามาชมกับบ้านพร้อมที่ดินราคาเบาๆนะคะทุกท่าน บ้านหลังนี้นะคะ อยู่บนพื้นที่ แปดสิบสี่ ตารางวาค่ะ เจ้าของต้องการขายเป็นบ้านพร้อมที่ดินนะคะ ในราคา หกแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ อยู่ในเขตของชุมชน มีเพื่อนบ้านนะคะรั้วรอบค่ะทุกท่าน มีความเป็นส่วนตัว มีพื้นที่กว้างๆนะคะ ที่เราสามารถทำประโยชน์ใช้สอยไม่ว่าจะปลูกพืชผักสวนครัวต่อเติมโรงรถนะคะ หรือว่าโรงต้นไม้โรงสวนไม้ดอกไม้ประดับได้เลยทีเดียวค่ะ มีพื้นที่ว่างรอบตัวบ้านนะคะ อยู่ข้างอนามัยหนองยาว ตำบลหนองยาว อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ หกแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ บ้านพร้อมที่ดิน แปดสิบสี่ ตารางวา พร้อมอยู่อาศัยได้เลยค่ะ สนใจบ้านพร้อมที่ดินแปลงนี้นะคะ ท่านสามารถติดต่อนัดชมแปลงจริง หรือต้องการคุยรายละเอียดนะคะ ท่านสามารถคุยกับผู้ขายโดยตรงได้เลยค่ะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้นะคะ เพื่อประโยชน์ของท่านแนะนำให้เดินทางไปชมพื้นที่แปลงจริงบรรยากาศจริงด้วยตนเองก่อนตัดสินใจค่ะ JK โนเพียงแนะนำเท่านั้นนะคะ เราไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้านะคะสำหรับวันนี้ JK โนขอลาไปก่อน ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ JK โนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ